คน ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครอะ แต่เพื่อนเราขอรับของขวัญก่อน ยิง กล่อง ถ้างั้นนะผมขอเสร็จก่อน โอเคมากันเลย น้ำของคนอะไรเสร็จหมดแล้ว ทุกคนเลยอยากได้ skin นี้มาก เนี่ยโคตรเท่มีหน้ากากแบบนี้เลยหน้ากากนะ โคตรเท่ มาดูหน้ากากของเรา ดูดิโคตรเท่ งั้นเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะมา โอเค แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่จะให้ดู โอเค นี่ ทีนี้เราก็มี ไอโวอยู่ไหนอ่ะ นี่ skin ไอโวของเรานี่ skin ระเบิด เราจะไปลุยในโหมด หาพิภพไททันไหมโซฟีตาย มาดูกันว่าเราฆ่าได้กี่คน ไม่รู้แบตจะหมดก่อนหรือเปล่าแบตเหลือ 18% โอเคมากันต่อ จะมีแค่ท่าเต้นเดียว ความจริงเรามีสองท่าเต้นแหละความจริงเรามีหลายท่าเต้นเลย แต่เราไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มา เครื่องเก่าเรามีของเยอะเลยมีแต่ของแบบที่หายากกัน แบบเพราะตอนนั้นเราแบบไม่ค่อยใช้เพจอะเพราะมันไม่ค่อยมีของที่เราชอบมาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มีแต่ของที่เราชอบอะ มันก็เลยมีของที่ น้อยหน่อย จะมาเล่นในโหมดนี้ดู skill กันวาง ice wall ของเรา เฮ้ยหลัง เฮ้ย เฮ้ย ออก เอาดูได้ไง โอเคเดี๋ยวไปยิงกัน มีใครอยากรู้ไหมว่าจะหัวโตยังไง ถ้างั้นเราไปแข่งรถกันก่อน โอ้ต้องเดินไป ถึงพอดี
เฮ้ยเอ้ยแก๊ปเปิดประตูดิ
แป๊บนึงนะทุกคน
มึงไลน์ก็ไม่อ่านไม่ตอบ
โอเคปกติ
เอาเลย
โอเคมันสนามแข่งแล้ว ไอเนี่ยไอมีรถคันหนึ่งที่มันสามารถกระโดดอัตโนมัติได้ด้วยนะ รถคันนี้โคตรเจ๋งมันสามารถกระโดดอัตโนมัติเลยถ้ามีรถมาขวางมันจะกระโดดอัตโนมัติ คันนี้แหละมันจะกระโดดอัตโนมัติ เป็นไงมันจะกระโดดอัตโนมัติ ถ้าเรามาเล่นกับเพื่อนจะแข่งรถแนะนำจะให้ใช้คันนี้นะ เราจะสาธิตให้ดู ออกไป ออกไปออกไปเกะกะเกะกะไปออกไปเกะกะ เกะกะไป คนแข่งรถเขาจะแข่งกันออกไปเด็กกระโปง คันนี้ก็กระโปงโคตรกระโปงเลยกระโปง เพื่อนจะใช้คันไหนฮะ เพื่อนจะใช้คันไหนอ่ะ ถ้าใครจะแข่งรถอ่ะเพื่อนจะใช้คันไหนไม่ต้องห่วง ใช้คันไหนใช้รถเนี่ยสปอร์ตก็ไม่ต้องห่วงถ้าเพื่อนใช้รถสปอร์ตแล้วก็ใช้รถคันนี้ มันจะโคตรไว ไปแข่งให้ดูเลย ถ้าเพื่อนมันจะแอบมาชนหลังเราใช่ไหมถ้าเพื่อนมันจะแอบมาชนหลังเราแล้วก็ฟิวแบบนี้ไปเลย ดูดิแรงไหมเฮ้ย ตอนที่ชนเนี่ยเพื่อนจะสามารถข้ามเราไปได้ ถ้าเราขับรถดีๆใช่ไหมแบบรถไม่ชนอ่ะเราชนะทุกคันแต่ถ้าเราขับชนแบบเนี้ย เราแพ้แน่นอน ถ้าเราขับชนแบบเนี้ยใช่ไหม ยังไงเราก็ชนะทุกคันแต่เราจะแพ้มอไซค์ แต่ถ้าเราขับรถแบบดีๆไม่ชนอ่ะเราก็จะชนะมอไซค์ด้วย สมมุติว่าตอนนี้เพื่อนจะมาชนเรานะเพื่อนเราไปช้าลงแล้วก็กระโดดฟิว ไม่ใช่ดิมันจะกระโดดอัตโนมัติไม่ใช่เรากดกระโดดมันจะกระโดดอัตโนมัติ เนี่ยแถมมันจะขึ้นตรงนี้ให้ด้วย ที่มันกระโดดได้เพราะเวอร์ลึก เพราะว่าเนี่ยอะไรเราจะชนไอ้มันนะ อันนี้นะทุกคน พี่ กดกระโดดไม่ได้ กิวฮาโร่ ฟีเฮ้ย โอ้ยเกือบเข้าได้ ก็สามารถจะเข้าได้นั่นแหละ ว้า เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมมันเหมือนมีห้องอะไรอ่ะ พี่ทางเราจะพยายามขึ้นไปให้ได้ ฟี ฮี จี จะขึ้นตรงนั้นให้ดูแบตเหลือ17ก็ลงไป แล้วก็เจอ พยายามทำให้ได้ เฮียจ้า ก็จะ ลืมกดกระโดดไป ก็ต้องกดตรงไหนวะลืมไปแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อโอเคติดแล้ว โอเคถ้างั้นปิดเนาะ โอเค 17% ก็โชคดี วิธีการจะออกก็ไม่รู้อ่ะ มันออกยังไงไม่รู้ไม่ทราบ จะใช้วิธีการออกเหมือนกันโอเคปะ ไปบอสตัว อย่างน้อยก็ขับรถไปเลยกันคนเราค่อยไปทางตรงนู้น ป้า จงกระโดด แล้วเดี๋ยวเรารู้เคล็ดลับตอนเพียบจะโค้งใช่ไหม ตอนที่เราโค้งใช่ไหมเราไม่ต้องกด ถ้าเราไม่ใช้ speed มันจะมีตัวเบรกกับตัวไปข้างหน้าใช่ไหมตอนที่เรากด speed แล้วตอนโค้งใช่ไหมไม่ต้องให้เรากดตัว ไปข้างหน้าให้มันให้ speed เป็นรถพาเราไปเอง แบบนี้ มันก็จอดเกะกะขวางทางว่ะ พวกเมื่อกี้กระโดด เมื่อกี้มันกระโดดไม่ทันเพราะมันต้องไอ้ ดาวน์โหลด โอเคทุกคน โอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วยับปู โอ้ น่าจะไปดูความเร็วของรถนี้คันนี้กัน ถ้าเราเจอแข่งกับมอไซค์ใช่ไหมให้เรากด speed แล้วก็ พอเรากด speed ใช่ไหมพอเราแข่งกับมอไซค์ให้เรากด speed แต่ เพื่อเพิ่มความเร็วแต่เราไม่ต้องกดให้รถไปข้างหน้า เพราะว่า แบบทำให้รถมันแรงเกินจนเลี้ยวจน ติดแล้วมอไซค์ก็ตามแซงไปข้างหน้าแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสแซงเลยอันนี้จริง เพราะเราไปแข่งกับพี่เรามาแล้ว เร็วเร็ว ลืมไปว่ามันต้องกดไอ้นี่ ไปแก ที่เป็นชีวิตจริงนะยิ่งต้องอยู่จริงแบบโอ้โหห้ามซิ่งรถแรงเลยแล้วยิ่งชีวิตจริงเฮ้ย ไฮ เดี๋ยวคนรถติดแล้ว พอเราแข่งกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมพอเราไปตรงนี้เราชอบรีบกดสปีดไปดูว่าพี่เราเนี่ยไปต่ออีกครั้งหนึ่ง ฟี เร็ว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  หรือว่าจะกดเบรกก็ได้แต่กดเบรกจะไม่มีพลัง 15% ทุกคน ถ้าค่อยรอ EP 2เนาะ วันหลังค่อยรอ EP 2 อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมาแบบเหมือนยังไม่ยินเลยอะ เต้นไปเลยอยู่หรือเปล่า เฮ้ยใช่ไม่ใช่เห็นไหม ที่ทุกคนดูนะ ไม่น่าแข่งอีกครั้งเลย โอ้โห แป๊บเดียว14 นาทีแล้ว ปี แต่ตอนที่สปีดหมดใช่ไหม เราก็จะไปเชื่อ ปี ถ้างั้นเราก็ไปสู้กันเลย ก็จะได้สู้8 หรือ 14ฮะก็จะได้ไปสู้เราลืมไงเราเพลินเราลืมว่าเราต้องไปสู้ เอาไปแค่ นี่แหละ เท่หน่อย 4 คนเอง หัวแตก มาดู เฮ้ย ยิงแรงเหมือนกันนะเรานี่ ก็แตก งง เดินไปไหนแล้วจ้าวัดเตอร์ น่าจะเผลอกดวิ่งแล้วแม่ก็เรียกไปซักผ้าหรือไปล้างจาน กระโปง เด็กพวกนี้มันกระโปง กระโปงมากด้วย โอ้ย หัวแตก มีคนออกหนึ่งคน ก็ไอ้หนุ่มคนนั้นเลยโอ้เหม็นสนุกเลย จากหาได้สี่คน อ๋อ ไม่เห็นสนุกเลยมันไม่เห็นมันเลย โบ ไม่เห็นมันเลย ไม่มันสักหน่อยเลยไม่เห็นมันเลย ไอ้วอก็พกมาทำไมว่าไม่เห็นมันเลย ถ้างั้น ไอ้นี่ แล้วออกอันนี้แล้วก็ไปเข้าอันอื่นใหม่เนาะ เฮ้ย ขอหน่อยก็ละ ขอหน่อยก็ละ กัน โอเคนะแล้วก็ตึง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 โอเค โอเคแล้วก็ไปอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะ โอเคแล้วก็ได้ออกมาใหม่ซะเรียบร้อยแล้วก็เข้าเกมใหม่ๆ งั้นตัดต่อทั้งคู่เลยแล้วตัดต่อตอนเข้าไปเลย เราดูกันกล้วยหนังอยู่ เบ็ดดำพอไหมเนี่ย ไอ้แบบอี part 2น่าจะไม่มีนะมีแต่ part 1นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเราจะลืมไหมว่าเราจะสร้าง part 2ถ้าเราไม่ลืม part 2จะเป็นแบบ Attack on Titan โอเคปะ ไม่มีคนกี่คนวะข้างนอก กลัวมีคนเท่าเดิมอ่ะแต่โคตรกลัวเลยว่ามีคนเท่าเดิม ต้องจะกด ไหม อยากให้มันนะ อีเด็กกระโปรง เฮ้ เฮ้ เฮ้ยหนังเริ่มสนุกแล้ว ใช่ใช่เริ่มสนุกแล้วนะเจ๊ ใครยิงวะ เฮ้ย คนมันอยู่ไหนกันหมดวะ เอาแป๊บเดียว5 คนแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาตรงไหนครับ จะยอมอยู่ต่อนะเนี่ย เฮ้ยตายหัวแตก เพิ่มเสียงแป๊บ เฮ้ยเพิ่มเสียงไม่ได้เบย เฮ้ย โทรศัพท์เป็นอะไรวะโอเคเพิ่มเสียงหน่อย เอามาทุกคนเฮ้ยเจอคนนั้นไปกี่ดู ไงนะให้โดนหัวเมื่อกี้โดนหัวหนึ่งนัด1 เม็ด โดนหัว1 เม็ดแต่ยังไม่ตายก็มีพลังที่ สุดยอดเหมือนกันนะเราเนี่ยไอ้วอลสวยเหมือนกันนะเราเนี่ย ไอ้วอลสวยเหมือนกันนะ เฮ้ยเรานี่ เฮ้ยทุกคนเรากันในวอลไม่ติด เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เกมมาเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม คนอะไรไม่ติดเลยทุกคน
แบตจะหมดไงใช่ปะ อยากให้พ่อเป็น
ทุกคนเรากดอะไรไม่ติดเลยอ่ะ
น้องกาถ้าหนุกไม่ดูแล้วแม่ขอดูโทรทัศน์นะ